ผู้ปฏิบัติที่เข้าถึงอุเบกขาจะเริ่มเข้าใจพระพุทธพจน์ที่พระองค์ตรัสว่า สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนั้นเป็นอย่างไร บางทีชาวโลกนี่กลัวความสงบนะ เพราะว่าคนยุคนี้เป็นคนขี้เหงา ต้องหาอะไรทำ อยู่เฉยๆไม่ได้นะ บางทีอยู่บ้านก็อยู่ไม่ได้ ต้องออกไปหาอะไรทำ เพราะว่า กิเลสมันหมักหมมจนทำให้เราไม่สามารถอยู่กับความสงบได้เลย นะ มันต้องดิ้นตลอดเวลานะ เหมือนเราเดินอยู่ในพื้นที่มันร้อนๆ มันก็ต้องดิ้นตลอดเวลา มันอยู่เฉยๆไม่ได้ พอพูดถึงเรื่องความสงบนี่ไม่เข้าใจนะ กลัวเหงาไปนะ พออยู่มืดๆก็เหงาละ อยู่ไม่ได้ต้องหาอะไรทำ ดูโทรศัพท์ ดูทีวี ดูสิ่งต่างๆ หาสิ่งต่างๆมาเสพไปบ้าง นี่ก็คือเป็นเรื่องของชาวโลก แต่เมื่อพัฒนาจนเริ่มขัดเกลาจิตใจ จนเริ่มเข้าถึงความใส ความสงบภายใน เริ่มสัมผัสรสแห่งความสงบนะ จะเริ่มเห็นความสว่างเข้าใจเลยว่า ทำไมพระพุทธศาสนาถึง พูดถึงความสุขที่มันปาณีตกว่า ความสุขที่มันไม่อิงอามิตรคืออาศัยสิ่งใดๆในโลก เป็นความสุขที่หยั่งเข้าสู่ภายใน อย่างโบราณอาจารย์เนี่ยท่านใช้คำว่าสงบสุขนะ มีชีวิตที่สงบสุขนะ เราจะเริ่มเข้าใจตรงนี้ คือมันสงบก่อน แล้วมันจะเข้าถึงความสุขที่ปาณีตนั่นเอง นะ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี สัมผัสตรงนี้มันเป็นรสแห่งความสงบที่ปาณีต แล้วรสแห่งความสงบเนี่ย มันมีความลาด ลุ่ม ลึกโดยลำดับลำดาเลยนะ มันปาณีตกว่าสุขใดๆในโลก เป็นสุขที่เราไม่ไม่เสียดแทง ไม่เร่าร้อน ไม่เกิดของเสีย ไม่เกิดโทษภัยตามมา อยู่ที่ไหนเราก็มีความสุขได้ อยู่บ้านหลังใหญ่ก็มีความสุขได้ อยู่บ้านหลังเล็กก็มีความสุขได้ ถึงแม้จะอยู่ป่าอยู่โคนไม้อยู่กระต๊อบก็มีความสุขได้ เมื่อใจเข้าถึงความสงบสุขจากภายในนั่นเอง